อยากรู้หรือไม่ครับว่าระดับของพื้นห้องครัวที่มีระดับสูงกว่าพื้นบ้าน เสมอพื้นบ้าน หรือว่าต่ำกว่าพื้นบ้าน บอกนัยยะทางฮวงจุ้ยว่าอย่างไรนะครับ ฟังคลิปนี้ให้จบเข้าใจเลยครับ พร้อมบอกวิธีการแก้ไข ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับผมนะครับท่านที่เข้ามาดูคลิปนะครับเหมือนท่านได้ทำบุญร่วมกันกับผมนะฮะผมได้นำเงินส่วนหนึ่งนะครับไปทำบุญ และถ้าท่านมีความต้องการอยากจะได้วอลเปเปอร์มหาเศรษฐีนะครับท่านสามารถติดต่อขอรับวอลเปเปอร์ได้ทางสองช่องทางทางด้านหน้านี้นะครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เอกธนกรครับซินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่ายหรือว่าชื่อในแวดวงการสักยันต์คืออาจารย์เอกธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษีร้อยแปดบางซื่อครับวันนี้เราจะมาคุยกันครับในประเด็นหัวข้อเรื่องของระดับของพื้นห้องครัว ให้ผลอย่างไรบอกอะไรกับบ้านเรือนของเรานะครับต้องบอกว่าแบบนี้ครับในวิชาฮวงจุ้ยของเราเนี่ยนะครับเขาบอกว่าห้องครัวนะครับที่ดีคือห้องครัวที่มีพื้นระดับพื้นเนี่ยนะต่ำกว่าพื้นบ้านนะครับห้าเซนถึงสิบเซนนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าต่ำห้าเซนถึงสิบเซนเนี่ยจะทำให้มีเงินเนี่ยเหลือกินนะเหลือใช้นะครับเพราะว่าทางวิชาฮวงจุ้ยบอกว่าห้องครัวหรือว่าพื้นห้องครัวเนี่ยคือทรัพย์กินทรัพย์กินก็คือว่ามีกินมีใช้ไม่ขาดมือไม่ขาดสายนะครับถ้าบ้านไหนนะครับมีพื้นนะครับที่เสมอนะครับเสมอกับพื้นบ้านนะครับแสดงว่าคนในบ้านเนี่ยกินไม่เป็นเวลานะครับกินไม่พร้อมหน้าพร้อมตากินไม่เป็นเวลาอยากกินก็กินนะครับจึงทำให้บ่อยครั้งที่ทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของการกินนะบ่อยๆนะครับการกินข้าวของคนในบ้านเนี่ยบางคนทะเลาะกันนะครับแล้วก็บางคนในบ้านก็คือมีเงินรวยเลยอีกคนนึงนะครับสมมุติว่ามีพี่น้องสามคนนะอีกคนนึงไม่ค่อยมีกินนะหรือมีพอมีพอกินอีกคนนึงนะครับมีกินนะครับแต่กินหมดเลยไม่เหลือเก็บนะครับเพราะฉะนั้นการคาดเดาเนี่ยจะเดายากจะไม่เหมือนกับบ้านที่มีระดับพื้นของห้องครัวเนี่ยต่ำกว่าพื้นบ้านห้าเซนถึงสิบเซนตรงนี้เนี่ยเขาจะมีกินแล้วในบ้านเนี่ยจะสมานฉันท์นะครับคนในบ้านเนี่ยไม่ค่อยติดขัดเรื่องการกินไม่ค่อยติดขัดเรื่องเงินอ่ะต่อมาบ้านที่มีพื้นนะครับของห้องครัวยกสูงขึ้นกว่าพื้นบ้านนะสูงขึ้นมานะครับกว่าพื้นบ้านห้าเซนสิบเซนหรือว่าแม้แต่หนึ่งมิลนะครับก็ส่งผลทำให้บ้านหลังนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยประสบพบปัญหาเรื่องหนี้สินหรือไม่ได้มีประสบปัญหาเรื่องหนี้สินแต่ว่ามีปัญหาเรื่องของการถูกโกงเงินนะให้คนหยิบยืมเงินทองไปแล้วทวงยากทวงเย็นบางบ้านบางคนศูนย์ไม่ได้คืนกว่าจะได้คืนโอ้โหทวงกันจน โกรธกันไปเลยนะครับหรือบางคนต้องมีคดีความฟ้องร้องกัน ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยยังหมายรวมกับหน้าประตูทางเข้าห้องครัวมีเป็นธรณีคือมีเป็นปูนขึ้นมานะครับเป็นขอบปูนขึ้นมา กะว่า แบบบางบ้านนะที่แบบเป็นบ้านเสมอพื้นพื้นครัวกับพื้นบ้านเนี่ยเสมอกัน บางบ้านเขาเลยทำธรณีหรือว่าทำเป็นปูนขึ้นมาสูงขึ้นมาประมาณห้าเซนสิบเซน ปรากฏว่าส่งผลในเรื่องของการทำธุรกิจแล้วถูก โกงนะถูกโกงนะบางคนต้องมีคดีความฟ้องร้องกัน นะจะผิดจริงไม่ผิดจริงก็แล้วแต่จะส่งผล นะครับทีนี้วิธีการแก้ไขนะครับวิธีการแก้ไขในแต่ละรูปแบบ รูปแบบที่ดีที่สุดก็คือพื้นต้องต่ำลง ห้าเซนถึงสิบเซนอันนี้ในกรณีที่บ้านของใครที่สะดวกทำทำได้แก้ไขได้ก็ให้แก้แต่ถ้าแก้ไขไม่ได้นะครับก็คือให้ปลูก ต้นไม้นะครับ ไว้ทางด้านหน้าประตูทางเข้าห้องครัว นะ สองต้นวางซ้ายขวา แต่นะครับอย่าเพิ่งว่าอาจารย์นะอาจารย์ห้องครัวนี่มันจะปลูกต้นไม้นะถ้าปลูกยากให้ใช้พรมเช็ดเท้าพรมเช็ดเท้าสีเขียวนะครับจะเป็นการดึงพลังเพราะว่าห้องครัวเนี่ยเป็นพลังธาตุไฟนะครับห้องครัวเป็นพลังธาตุไฟเมื่อเรา ปลูกต้นไม้หรือใช้พรมเช็ดเท้าสีเขียวหรือแม้แต่ใช้ผ้าเช็ดมือสีเขียวนะครับวางก็จะเป็นการเสริมพลังนะครับให้กับห้องครัวนะครับในการดึงพลังนะครับเพราะว่า สีเขียวเนี่ยคือธาตุไม้ก่อให้เกิดธาตุไฟ นะครับก็จะเกิดพลังอย่างแรงกล้านะครับนี่คือหลักการง่ายๆนะสำหรับบ้านที่แบบเป็นพื้นเสมอหรือว่าพื้นยกสูงขึ้นในแก้ในเบื้องต้นให้แก้แบบนี้นะครับทีนี้อีกนิดนึงครับนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เหนือบ่าฝ่าแรงนะครับอยากให้ใช้ผ้าเช็ดเท้าสองผืนผืนหนึ่งเป็นสีเขียวอยู่ด้านหน้าอีกผืนหนึ่งเป็นสีแดงอยู่ด้านในนะครับ นะก็คือสีเขียวเนี่ยแทนธาตุไม้สีแดงเนี่ยแทนธาตุไฟนะครับก็จะเป็นสีที่ส่งเสริมพลังนะครับ ก็ถ้าไม่สะดวกใช้ผืนเดียวสีเขียวถ้าสะดวกใช้สองผืนแต่อย่าให้มันลื่นนะครับถ้ามันลื่นก็ไม่โอเคใครที่ฟังแล้วนะครับรู้สึกว่าแหมมันเป็นตามที่อาจารย์บอกก็ฟังเคสฟังวิธีแก้ในทุกๆคลิปของอาจารย์ได้เลยนะครับอาจารย์คิดว่าเวลาอาจารย์นำมานำเสนอคิดว่าเป็นการแก้ง่ายๆสำหรับทุกๆคนนะครับถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจครับผมด้วยสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านรวยๆครับขอให้มีความสุขเยอะๆสวัสดีครับ